สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกมะเขือส้มน้อยที่เพาะไว้นะคะ มีคลิปที่เพาะไว้อยู่ ที่ป้ากิ๊กพาเพาะวันนั้นตะกร้าขนมจีน ต้นเล็กๆป้ากิ๊กก็ถอนทิ้งไปละสี่ห้าต้น เราดูใบจริงของเขานะคะ เนี่ยใบจริงออก สี่ถึงห้าใบ สามใบสี่ใบห้าใบประมาณนี้ค่ะ ปลูกได้แล้ว ดูรากของเขา ถ้าเราเพาะใส่ตะกร้าอย่างนี้นะคะ หาชามที่ปากใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แล้วก็เอาสวมลงไปตั้งให้รากเขายื่นลงมาได้ จะได้ไม่ขดงอ อันนี้ป้ากิ๊กก็ลองปลูกดูแล้วนะคะ หนึ่งกระถางเมื่อวานนี้ค่ะ ก็สดชื่นดี ก็เลยจะปลูกให้หมด ช่วงนี้หน้าฝน ก็พอจะปลูกได้แล้วล่ะ เขาก็ชอบน้ำอยู่นะคะ ชอบน้ำชอบแดด นี่เรามาดูดินที่จะผสมปลูกนะคะ เขาชอบดินร่วนปนทราย อันนี้ดินร่วน ดินที่เราผสมก็ร่วนซุยละ แต่เราจะผสมทรายเข้าไปหน่อย นี่ค่ะ ดินที่ผสมป้ากิ๊กก็บอกไว้นะคะ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งทุกอย่างเลย ขุยมะพร้าว แกลบดำ ขี้วัว แล้วก็ดินนะคะ ร่วนซุยดีมากเลย เราก็จะใส่ทรายเข้าไปสักหน่อย ทรายก็ประมาณสักครึ่งส่วน เอาผสมลงไปอย่างนั้นล่ะ ให้เขาระบายน้ำได้ดี เวลาปลูกในกระถางในถุงเราก็จะคลุกให้เข้ากัน แต่ส่วนผสมดินข้างล่างไม่มีปัญหาหรอก ป้ากิ๊กคลุกนานนานเข้ากันดีมากเลย เพียงแต่เอาทรายของหนักๆใส่ลงไปทีหลัง <laughs> มีหินปนมาหนึ่งก้อน ปนมากับทราย ทรายนี่ก็เป็นทราย ทรายหยาบก็ได้นะคะ หยาบๆเงี้ย ทรายก่อสร้างนี่แหละทรายเขามีน้ำหนักมาก เวลาเราเราคลุกลงเงี้ยเขาจะลงได้ดีมากเลย ลงไปก้นกระถางเห็นไหมคะ ใส่ข้างบนเขาก็จะลงไปข้างล่างได้ง่าย โอเค แค่พอประมาณ เพราะว่าทรายเนี่ยไม่ได้มีผลเสียหายอะไรนะคะ ระบายน้ำได้ดีเท่านั้นแหละ รากหากินได้ง่าย เราก็จะมาดูกระถางเรา การปลูกจะไม่ย้ายแล้วค่ะ กระถางละต้นที่จริงกระถางก็ควรจะใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ แต่ป้ากิ๊กมีขนาดนี้จะลองใช้ขนาดนี้ดูแล้วก็ถุง ถุงนี่ใบใหญ่กว่า มีความลึกกว่า อันนี้ก็โอเค เวลาปลูกเอาไปตั้งที่ดินเราก็จะทำหลัก ตอกหลักข้างๆก็ได้ค่ะ หลักนี่ตอกลงดินเลย อย่างกระถางถ้าไปตั้งดินก็เราก็ตอกหลักตรงนี้ข้างๆ ให้เขาเพื่อยึดลำต้นนะคะ แล้วก็ตั้งขึ้นไป ถ้าปลูกตามธรรมชาติปลูกดินก็ปล่อยให้เขาล้มเลื้อยไปได้มะเขือส้มน้อยเนี่ยลูกไม่เน่าลูกเขาทน แต่ว่าถ้าปลูกกระถางอยากให้ลูกสวยเก็บง่ายๆก็ ตั้งหลักขึ้นมาแล้วก็ มัดลำต้นเขาหลวมๆนะคะ ติดกับหลัก อ้าวอันดับแรกเราก็ กรอกดินเลย ใครที่ปลูกไม่เป็นนะคะ ไปดูการเพาะก่อนนะ เพาะไม่ยากเลยค่ะ การเพาะเมล็ดอาจจะแช่น้ำสักยี่สิบนาทีก็ได้ไม่แช่ก็ได้ค่ะ ของป้ากิ๊กก็ไม่ได้แช่นะ โรยเลยแล้วก็กลบบางๆ รดน้ำเช้าเย็นตั้งไว้ในร่ม ใหม่ๆก็หาอะไรปิดหน้าสักหน่อยกันดินแห้ง สักสองวันก็เปิดออกรดน้ำเขาก็งอกแล้วค่ะ วันที่สามก็โผล่ขึ้นมาละ ง่ายมากเลย การเพาะเมล็ด นี่เราก็มากรอกตัวนี้ลงไปเลย หน้า หนาวนะคะมะเขือส้มน้อยเยอะแยะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะ ปลูกเองแล้วก็เก็บเอง ใส่กระชอนล้างน้ำ เอาเมือกออกให้หมดแล้วก็ตากแห้ง วันสองวันก็เก็บใส่ถุงได้ละ เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ จะปลูกก็ไปเอามาปลูก เราจะรดน้ำตรงนี้ให้ชุ่มเลยนะคะ เอาให้ชุ่มเลย มะเขือเทศเขาไม่ชอบดินแห้ง เราปลูกใหม่ๆก็จะได้ตั้งตัวได้ดี ดูว่าน้ำลงถึงข้างล่างไหมสักพัก ใหม่ๆถุงยาวเกินไปพับหน่อยก็ได้นะคะ ปลูกเวลาเขาโตขึ้นมา เราก็ดึงปากถุงขึ้นแล้วก็เติมดินให้เขาก็ได้ ตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่ ฉ่ำละ วิธีปลูกก็ง่ายๆ ใส่ต้นเดียวนะคะ ต้นติดกันก็แยกออก กบใต้ใบเลี้ยงของเขา แค่นี้ก็เรียบร้อย อย่าลืมนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ช่วง สามสี่ วันแรกนี้เอาไว้ในร่มรำไรก่อนก็ได้นะคะ แสงแดดส่องถึงบ้าง แข็งแรงดีก็ตากแดดได้เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ชอบทั้งแดดชอบทั้งน้ำ แดดจัดๆ เราก็จะเลี้ยงไปจน จนเขาโต แล้วก็ดูนะคะ หลังจากที่เราเอาลงปลูกอย่างเงี้ย นับจากวันนี้ไปสัก สิบห้า วันเราก็ให้ปุ๋ยได้ค่ะ ให้น้ำหมักชีวภาพได้ ให้ขี้วัวได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ดูแลไปเรื่อยๆ ส่วนปัญหาเพลี้ยก็อาจจะมีบ้าง เพลี้ยเป็นเพลี้ย เพลี้ยแป้งขาวๆจะชอบมาเกาะ เราก็หยิบออกค่ะ ถ้าเราเห็นหยิบออกเลยไม่มีปัญหานะคะ ค่อยๆหยิบออก แล้วก็เวลาปลูก เลี้ยงไปจนประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันช่วงนั้นแหละเขาจะออกดอกแล้วนะคะ เขาจะเริ่มออกดอกออกอะไรแล้วก็ให้ฮอร์โมนเขา ให้ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการให้ผล ของป้ากิ๊กก็จะเป็นพวกมะละกอสุกกล้วยสุกนะคะ ฟักทองแก่ที่ทำไว้ ช่วงไหนขาดก็ใช้ฮอร์โมนนมสดก็ได้นะคะ ฉีดพ่นตามใบให้เขาแล้วก็รดโคนด้วยที่ช่วงช่วงออกดอกนะ แล้วก็เวลาเขาติดผล ผลเริ่มออกสีชมพูนิดๆ งดน้ำทันทีเลยนะคะ ให้ สามสี่ วันสักครั้งหนึ่ง สามสี่ วันสักครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่งดน้ำ ผลเขาจะแตกค่ะ แตกแย้มมานิดๆ แล้วจะหนอนก็จะเจาะแล้วก็จะเน่า สาเหตุที่ทำให้มะเขือเทศเน่าก็เพราะว่า รดน้ำเกิน เวลาเขาเขามีลูกเขาไม่ต้องการน้ำเยอะละ เราก็คอยเลี้ยงไป อันนี้คือวิธีเลี้ยงวิธีปลูก กระถางก็เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ก้นกระถางต้องรองด้วย เพราะว่า ดินจะมาอุดตันตรงนี้ทำให้เกิดการระบายน้ำไม่ดี เราก็ใส่เปลือกมะพร้าวสับ แล้วก็ปลูกเหมือนเดิมค่ะ ปลูกเหมือนกัน ปลูกง่ายกระถาง เหลือบริเวณไว้รดน้ำหน่อย แค่นี้ค่ะ ต้นที่ป้ากิ๊กแยกออกมาสักครู่นี้มันเหลืออยู่ต้นหนึ่งจะเอาลงไปเลย อันนี้ก็ต้องรดน้ำก่อนนะ รดน้ำให้ชุ่มก่อน ถ้ารดทีหลังแล้วก็ต้นจะล้ม เพราะดินยุบ ต้นจะไม่แน่น เนี่ยอันนี้แน่นเปี้ยเลย รดน้ำให้ชุ่มดินก็จะแน่น เสร็จแล้วเราก็เจาะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปลึกๆ เหลือใบเลี้ยงไว้โผล่ไว้นะคะ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเลี้ยงให้งามแค่นั้นแหละ ผ่าน สิบห้า วันไปแล้วปุ๋ยตัวไหนดีอะไรดีก็ใส่แต่อย่าไปใส่ทุกวันนะคะ ใส่ทุกวันเดี๋ยวก็จะเน่าหมด อาทิตย์หนึ่งสักสองครั้ง น้ำหมักชีวภาพ ส่วนพวกขี้วัวก็ ไม่ต้องบ่อยมากหรอก เดือนหนึ่งสักครั้ง สองครั้งก็ดูที่ว่าถ้าเขางามอยู่เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเจริญงอกงามดี อ่า เป็นไงคะ เดี๋ยวที่เหลือป้ากิ๊กก็จะปลูกต่อให้หมดนะ ปลูกไปแล้วนะคะ สองกระถางสามถุงรวมเป็นห้าต้น เดี๋ยวอันนี้ป้ากิ๊กจะปลูกต่อ ต้องไปเตรียมดินเพิ่มดินจะหมดแล้วค่ะ ใช้ดินเยอะเพราะว่ามะเขือเทศเขาก็ เป็นผักที่ให้ผลเยอะ เพราะฉะนั้นดินก็ควรจะให้เขาเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าปลูกถุงเล็กๆเขาก็จะให้ลูกของเรา อาจจะให้ลูกเล็กๆ หรือว่าแทบจะไม่มีลูก เพราะฉะนั้นเวลาปลูกเราก็ต้องดูดินด้วย ความอุดมสมบูรณ์ของเขา อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเขาโตแล้วเราดูว่าเขาเจริญงอกงามดีไหม ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนกระถางได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นกระถางใบใหญ่ นะคะ แต่ถุงนี้คงจะพอละ เพราะว่า ความลึกของถุง ก็บรรจุดินได้เยอะเหมือนกัน หนักพอสมควรค่ะ อันที่เหลือก็จะนำไปปลูกต่อ ก็ลองไปปลูกไปเพาะดูนะคะ ปลูกก่อนหน้าหนาวดูซิจะเป็นอะไร ป้ากิ๊กว่าน่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาก็ปลูกขายกันอยู่นะ เก็บมาขายเยอะแยะอยู่ เขาบอกมะเขือส้มพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคแล้วก็ไม่มีปัญหาปลูกได้ตลอดปี ป้ากิ๊กคุยกับเกษตรเขา เกษตรที่มอแม่โจ้เขาบอกปลูกได้ตลอดปีมะเขือส้มน้อย แต่อย่าไปปลูกลูกใหญ่นะช่วงเนี้ย ปลูกยากมากเลยก็เลยเอางดลูกใหญ่ไม่ต้องปลูกนะคะ ลองมาปลูกพันธุ์นี้ดูลองไปเพาะดูนะคะ แล้วก็เอามาปลูกดู ปลูกได้ผลยังไงคอมเมนต์มาหาป้ากิ๊กมั่งสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ